วันนี้แพทองธารชินวัตรเอออันนี้มันแพทองธารชินวัตรก็เดินเอาคลิปเอาคลิปที่เดินลงมาแล้วไม่พูดกับสื่อก่อนเออเปิดคลิปนี้ก่อน เดินมานี่เดินริ้วเลยเดินลงมาที่จะไปงาน kick off อ่ะเดินลงมากับพระพี่เลี้ยงกลุ่มใหญ่เลย ประกบแจเลย สวัสดีค่ะพี่สื่อ ไม่พูดด้วยไม่เอาอย่าถามหนูนะ ผ่านเลยเดินผ่านเลยมากันเต็มไปหมดเลยที่จะไปร่วมงาน kick off เนี่ยค่ะไม่พูดกับสื่อเลยไม่พูดไม่พูดเลยสักคำไม่พูด ถามก็ไม่พูด ไม่พูดเลย คือได้แต่พูดเลยกระจุ้งกระจิงอ่ะแซวเหรอ อืมยุ่งเหรอ เออ เนี่ย เนี่ยไม่พูดเลยเดินมาแบบไม่พูดไม่จาเลยพูดกันเองเพื่อที่จะไม่ได้ให้สื่อพูดด้วย เอ่อ
ไม่พูดแปลว่า
ไม่โง่ไม่พูดแปลว่าไม่โง่แต่ทีนี้เนี่ยพอ kick off เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องพูดนะคะก็เจอเจอนายกรัฐมนตรีก็นายเขาถามเรื่องน้ำท่วมน้ำท่วมไม่ยากเนี่ยเดินลงมาเนี่ยเดินริ้วริ้วริ้วไม่พูดไม่จาเลยถามเรื่องน้ำท่วมไม่ยาก น้ำท่วมเชียงใหม่ทราบหรือยังได้รับรายงานแล้วกำลังวางแผนอยู่ถามว่าสั่งอะไรไปบ้างไหมคุยกับรองนายกกับทีมสปช.ไปแล้วทุกคนทราบเรื่องหมดแล้วแล้วรองนายกทั้งสองท่านก็ทราบแล้วว่ามีน้ำเข้าตัวเมืองแล้ว ถามว่ากระทบพื้นที่เศรษฐกิจไหมแพทองธารตอบว่าเราพยายามเร่งระบายน้ำเขาถามว่ากระทบเศรษฐกิจไหมไอ้นี่ไปตอบเรื่องระบายน้ำ ถามว่าจะลงพื้นที่เชียงใหม่ไหมกำลังดูวันอยู่อยากไปวันศุกร์เลยแต่กำลังดูว่าจะจะไปเสาร์ดีอาทิตย์ดีเนี่ยพูดจาเลื่อยเลื่อยเจื้อยเลื่อยเจื้อยอะไรที่เลื่อยเจื้อยพูดแต่ให้ตอบอะไรที่หนักๆไม่ได้ไม่ได้ถามย้ำว่าจะลงพื้นที่ใดก่อนดีบอกว่ากำลังลงพื้นที่กำลังดูอยู่ว่าจะไปศุกร์เสาร์อาทิตย์ดีหรือจะไปเชียงใหม่หรือเชียงรายดีหรือเชียงรายก็ดีนะเพราะว่าน้ำท่วมอีกทีนึงหรือจะไปเชียงใหม่กำลังดูอยู่นะเออก็ตอบเรื่องน้ำได้ขณะที่กำลังตอบอยู่เนี่ยคุณภูมิธรรมโอ๊ย ไปเจอในวงนักข่าวอีกแล้วเหรอคุณภูมิธรรมแทรกเข้ามาเลยแล้วถามว่าถามอะไรไปดูคลิปนี้ค่ะ
ไปตามคันลูกไปตามคัน ใช่ค่ะ
ไปเลยไปเลย
ได้ได้รับรายงานเรียบร้อยแล้ว ไปนักข่าวไปกระทรวงการคลังไปกำลังจะแถลง
เมื่อเมื่อวานนี้เหมือนมันมันก็เหมือนเข้าท่วมตัวเมืองด้วยอะค่ะท่านนายก
ได้คุยกับท่านรองนายกไปแล้วค่ะ
พอแล้วนะพอแล้วนะขอโทษนะครับ
ว่าทางทีมสปช ก็ดูเต็มที่เลยตอนนี้
ค่ะ
ถามเรื่องเชียงใหม่ค่ะบอกว่าทางทีมสปช ทราบหมดแล้วท่านรองนายกทั้งสองท่านก็ดูแล้วว่าว่าตอนนี้เขาเข้ามาในตัวเมือง
อืม
ค่ะ
มันจะกระทบพื้นที่เศรษฐกิจอะไรอย่างนี้ไหมคะท่านนายก
ก็เราต้องพยายามเร่งเร่งเร่งระบายค่ะ ขออนุญาตเลย ลงค่ะลงเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่ากำลังดูวันว่าจะเสาร์อาทิตย์หรือแต่ว่า จริงๆอยากลงตั้งแต่วันศุกร์เลยเพื่อจะได้คุยกับราชการได้แต่ว่า เออพอดีมีงานอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวเอาไปเคลียร์ก่อน
แต่เป็นเชียงใหม่ใช่ไหมคะท่านนายกที่จะไป
เนี่ยค่ะดูว่าจะเชียงใหม่หรือจะเชียงรายในเมืองอีกรอบหนึ่งเพราะว่าในเมืองเชียงรายตอนนี้ก็หนักมาก ค่ะ ใช่ใช่ค่ะรู้สึกรู้สึกดีใจกับประชาชนด้วยนะคะแล้วก็ดีใจกับรัฐบาลทั้งหมดค่ะก็เป็นก็อยากให้พายุหมุนลูกนี้ก็ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น ขอบคุณค่ะ
อาอ้วนต้องมาถามเลยถามอะไร
อาอ้วนกลัวพลาดแบบเมื่อวาน
ถามต่อ ถามอะไรเรื่องน้ำท่วมค่ะ
เออแล้วไป
<laughs> เรื่องน้ำท่วมกันแล้วไป
นะ แปลว่าน้ำท่วมก็เอาอยู่ได้อยู่
ใช่ใช
นะ
่
เออ